ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมได้รับของมาครับ พอดีผมได้เช่า บูชาหลวงปู่ไต้ฮงกงไหมครับ เป็น สั่งมาจาก พี่อาร์มนาจาหาดใหญ่ครับ ของเพิ่งมาถึงเมื่อตอนเที่ยงของวันนี้ เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูครับ เป็น ครับซีลมาอย่างดีเลยครับ ครับเป็นเหรียญ เป็นองค์ลอยครับ เป็น ร้อยสิบเอ็ดปี เพจหลวงปู่ไต้ฮงกงสร้างถวายครับ เป็น ร้อยสิบเอ็ดปีศรัทธากตัญญูความดี เป็นองค์ที่ผมตามหาอยู่ นานมากแล้วครับ เดี๋ยวมาแกะให้ดูครับ ครับนี่ด้านหน้าครับ สวยงามอยู่ครับ ไต้ฮงกงโจวซือ ครับ เดี๋ยวให้ชมครับ นี่ ข้างใต้ครับ เป็นเลข หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าแปดหกครับ สวยมากเลย เป็นองค์ที่ผมผมตามหาอยู่นานมากเลยครับ แล้วพอดีพี่อาร์มแกโพสต์ลงเฟซครับ แกรื้อพระออกมา แล้วก็ผมเห็นพอดี เลยขอบูชาต่อมาครับ สวยมากๆเลยครับ ครับ ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ